สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแหม่มจะมาผัดบะหมี่ ทำแบบมั่วค่ะ ที่จริงผักนี่คือลวกไว้ ที่จะทำเวลานั้นกินกับน้ำจิ้มสุกี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า พอดีวันนี้เอาแฮมเนี่ย มาทำพิซซ่าแล้วเปิดแล้วก็เลยไม่อยากจะเก็บอีกนะก็เลย ทำเป็นผัดหมี่ก็จะใช้ไข่ ใส่ไข่สักสองลูก ใส่แฮม เยอะหน่อย ใส่ไข่สักสองลูก นี่ไข่พวกนี้ต้องเจาะเลย ต้องนี่โอเค นี่นะคะป้าแหม่มจะใช้ไข่สองลูกนี้ แล้วก็ กระเทียมก็ไม่มี <coughs> ส่วนเส้นก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะ อะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกอะไรนะ อูด้งนะ หรือว่ายากิโซบะหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เป็นห่อ มันก็ลวกลวกนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ย้ายไปตรงเตานะคะ จะสว่างนิดนึง ตรงนี้มืด กี้ลืมไปค่ะ ลืมกดใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่แฮมค่ะ น่าจะพอเนาะ น่าจะพอแล้วเพราะว่าเราใส่ไข่อีกสองลูก ที่ใส่น้ำมันเพราะว่า กลัวไข่จะติดแล้วก็กลัวเส้นหมี่อะค่ะจะติด ตอนนี้ก็เป็นกระดาษเนาะ ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ แต่ผัดถ้ามันสุกทั้งหมดมันก็คงจะโอเคอยู่เนาะ ไม่เคยผัดเหมือนกันใช้ <laughs> เคยแต่เอาใส่ใน ไข่ ที่จริงกระทะนี่มันก็ร่อนนะ ก็เลยใส่นิดเดียวเองนะน้ำมัน เพื่อให้ความแน่ใจ ว่ามันจะไม่ติด แล้วก็ใส่ผักเลย ผักก็สุกแล้ว ไข่ก็สุก แฮมก็สุก เส้นก็สุก แค่คลุกให้มันเข้ากันเองนะ โอ้โห เยอะเลยอะ <laughs> พอมาผัดรวมกันแล้วเยอะเลยค่ะ <laughs> ดูดิ โอ้โห เยอะเลย เอาแล้วนะเส้น แฮมมันก็เค็มอยู่แล้วเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวสักนิดหนึ่ง ไม่มีสีเลย ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบกินเลย แฮมเบคอนอะไรเนี่ยกินได้นิดหนึ่ง <laughs> นี่มาใส่แทนหมูแทนไก่เลย โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ใส่บีบ มะนาวใส่พริกป่น เป็นอันเสร็จพิธี รำคาญไฟมันมืด โทรไปบริษัทที่เขา จัดการเรื่อง มาช่วยเหลือในบ้านก็ ไม่เห็นโทรกลับสักทีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูก่อนเผื่อ ลูกเขยเขาจะ เปลี่ยนให้ได้ โอเคค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะมืด ดูก็โอเคอยู่นะคะ เท่าที่ดูนะคะด้วยสายตา เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ